بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ปกครองคุณครูนักเรียนผู้สนใจการเรียนชุดฝึกติลาวะตีนะครับเล่มสอง วันนี้เรามาอยู่ในบทในเรื่องของการเรียน อักษรมัดนะครับอักษรมัดในวันนี้ได้แก่สระอะไรตัวอะไรครับตัวยา แล้วเราก็จะเรียนในเรื่องของตันวีนในวันนี้ได้แก่สระอะไรดอมมาไต วันนี้ดอมมาไตเนี่ย จะเป็นแบบหัวกลับ หัวลงไปอย่างนี้แล้วตวัดกลับอย่างนี้ เรายังอยู่ในตัวเดิมนี้เพราะเรายังไม่มีอะไรครับตัวถัดไปข้างหลัง แต่เวลาเดี๋ยวเราเรียนต่อไปในเรื่องของการพบกับพยัญชนะเราจะสังเกตว่าตัวดอมมาไตเนี่ยต่างกัน ซึ่งครั้งที่แล้วก็ลืมบอกว่าถ้าเป็นฟัตหะไตตอนนี้เราเขียนเท่ากันก่อนเยื้องเยื้องเบี่ยงเบี่ยงนิดนึงแต่เวลาเดี๋ยวไปเรียนรอสามมุสมานี่มันจะมีแบบไม่เท่ากันนะ ดังนั้นวันนี้ถ้าท่านอ่านกุรอานที่เป็นรอสามมุสมานี่เล่มที่มาจากอาหรับเนี่ยนะสระฟัตหะไตจะไม่เท่ากัน สระดอมมาไต จะเขียนหัวกลับกับหัวไม่กลับให้ท่านสังเกตด้วยวันนี้ที่บอกว่าเวลาเราท่องกุรอานแล้วเราลองเก็บรายละเอียดด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เรายังเป็นสระเดิมก่อนก็คือ เราดูครับตัวนี้เรียกว่าตัวอะไร ไม่ใช่ลีฟแล้ว เราเรียกว่าตัวอะไรครับฮัมซะ ฮัมซะมีสระอาก็อาซีนอีก็เป็นอะไรซี ยาไม่มีสระอะไรเลย เมื่อยาไม่มีสระอะไรเลยทำอันยังไง ท่าน ผู้ติดตามทุกท่านครับถ้าเป็นตัวยาเนี่ยสระของเขาจะเป็นกัสเราะห์โดยมาตรฐานในเรื่องของภาษาอาหรับเลย ดังนั้นเมื่อตัวยาเขาจะไม่ใส่สระสุกูลแต่ให้เรารู้ว่าเราต้องอ่านเป็นสุกูลจากซีนซีก็เป็นอะไรซี ยาก็คืออักษรเสียงยาวจากสระอีก็เป็นสระอี อะซีรุน อันนี้นะครับยายาซีนซีก็เป็นยะซีรุน บาบาชีนชีก็เป็นบะชีรุน นูนนะซันนะซีเป็นนะซีรุน อันนี้อ่าน ถ้าอ่านเป็นคำก็อาซีรุน แต่ถ้าเวลาอ่านหยุดเป็นตัวท้ายของอายะ หรือของการอ่านหยุดก็เป็นอาซีร นะครับอันนี้ไปเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้เรากำลังอยู่กับการฝึกเด็กก็เป็นอาซีรุน ยะซีรุน บะชีรุน นะซีรุน ได้ไหมครับบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองเราก็จะเป็นตัวยาหมดเลยเห็นไหมครับ เรากำลังฝึกให้เด็ก ให้ตัวเราเองกับการรู้ว่าจากสระอีเป็นสระอี มุติเป็นมุตีอุน มะนี่เป็นมะนีอุน สะมิเป็นสะมีอุน ชะฟิเป็นชะฟีอุน รอรอก็เป็นรอฟิก็เป็นรอฟีอุน ยะมิเป็นยะมีอุน บะดิเป็นบะดีอุน คอดิเป็นคอดีอุน นะครับบรรทัดนี้จบด้วยกับตัวอะไร รอ บรรทัดนี้จบด้วยกับตัวอะไรอีน บรรทัดนี้ก็อะไรครับอีนคราวนี้บรรทัดนี้ ดะลิเป็นดะลีลุน กอลิเป็นกอลีลุน ยะลิเป็นยะลีลุน อะลีเป็นอะลีลุนบรรทัดนี้จบด้วยกับตัวอะไรลามเพื่อจะให้เด็กเขาได้เห็นว่าลามเนี่ยไม่ใช่อลิฟนะ ถ้าอยู่เห็นไหมครับ แต่เวลาตัวท้ายจะมีโค้ง อ้าว อันนี้จบด้วยกับตัวอะไรกอฟรอฟิเป็นรอฟีกุล รอฮิเป็นรอฮีกุล ชะฮิเป็นชะฮีกุล อะมิเป็นอะมีกุล นี่กอฟหมดเลย โมอีเป็นโมอีนุน มะติเป็นมะตีนุน อะมิเป็นอะมีนุน บะอีเป็นบะอีดุน บรรทัดสุดท้ายตัวดัน รอชีเป็นรอชีดุนซะอีเป็นซะอีดุนมะจีเป็นมะจีดุนชะฮีเป็นชะฮีดุนนะครับ ก็อันนี้ก็อ่านไปอาซีรุนยาซีรุนบาชีรุนนาซีรุน แล้วก็ระวังเรื่องของอะไรครับมัครอดกับซิฟาตเวลาเด็กเขาอ่านไม่ถูกเราต้องทักเลยนะครับเมื่อทักแล้วเขาก็จานของเขาไปตัวอีนตัวลามตัวกอฟตัวซีนตัวชีนอ่านอย่างไร แล้วก็แถมท้ายนะครับว่า แล้วบทนี้เอาไปตั้งชื่อเด็กได้ไหม ชื่อเด็กผู้ชาย อันนี้ไม่เอา อาซีดนี่น่าจะเป็นเฉลยเราไม่ตั้งชื่อลูกเราเป็นเฉลยนะครับเราตั้งชื่อลูกเราเป็นบาชีรก็ได้เป็นนาซีรก็ได้นะครับเป็นมุเตียก็ได้เป็นซาเมียก็ได้เป็นชาเฟียก็ได้ รอเฟียก็ได้นะครับเป็นจาลีลก็ได้รอฟีกก็ได้ นะครับแล้วก็เป็นอะไรโมอีนก็ได้มาตีนก็ได้นะคนชื่ออามีนนะครับก็ได้รอชีดก็ได้ซาอีดก็ได้มาจีดก็ได้ชาฮีดก็ได้ วันนี้เราก็ได้ชื่อเด็กด้วยนะครับก็ฮัมดุลิลละเราจบไปอีกหนึ่งหน้าในเรื่องของอะไรครับการอ่านอักษรเสียงยาวในบทนี้ก็คือตัวยา การอ่านตันวีในบทนี้ก็คืออะไรครับดอมมาไตก็ขออัลลอฮ์ทรงประทานความความง่ายดายนะครับและฮิดายะห์ในการเรียนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์